เฮ้ยอย่างมักกะโรนีเนี่ยมันอยู่นี่นะ
อ่ะ
แล้วมักกะโรนูนอ่ะ
อยู่นู่น
เฮ้ยถ้ามักกะโรนีอยู่นี่ถ้ามักกะโรนันน่ะอยู่ไหน
อยู่นั่น
เฮ้ยถ้ามักกะโรนีอยู่นี่แล้วมักกะโรนาวทำไง
เอาใส่น้ำต้มแล้วอ่ะอุ่นกินได้เลย
หนาวก็ห่มผ้าดิ
อ่ะหนาว
3 2 1สวัสดี
สวัสดีครับ
หาวเหรอ
หนาว
ทำไมอ่ะ
ช่วงแบบง่วง
ง่วงกี่โมงเนี่ยบ่าย 3
บ่ายสาม
ก็เอ้ยของมึงเท่าไหร่
เอา5 นาทีละ
5 นาทีของกูบ่าย 3 7 นาทีว่ะของมึงไม่ตรง
7 นาที ใช่เหรอของจ้าแหละนะ
นี่ของจริง
ของ
ของเราไม่มีสวัสดีครับขงจื๊อนะฮะ ครับผมวันนี้นะฮะขงจื๊อก็จะมาทำอาหารให้กินกันอีกแล้วตามเช่นเคยที่เราเคยทำกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราเคยทำอาหารทำอะไรกันมากมายเยอะมากมายแต่
อ่า
ใช่
ว่าต้องเน้นว่าสิ่งที่ช่องขงจื๊อทำอาหารเนี่ยต้องเป็นเมนูที่แปลกเท่านั้น
อ่าไม่ธรรมดา อ่า
ไม่ธรรมดาเท่านั้นตามที่แจ็คแหลนบอกใช่ไม่เหมือนใครเพราะว่าเราเท่กว่าใคร
ไม่เหมือนใคร ใช่แล้ว
ใช่วันนี้เราจะมาทำ mac and cheese
ว้าว
เหมือนมันคล้ายๆ feel ลาซานญ่าก็ไม่ใช่มันเป็นมักกะโรนีอ่ะใช่ไหมแต่จะทำแบบนั้นธรรมดามันก็ไม่ใช่
อ่า ของจือ
ขงจื๊ออีกแล้วดิ
ถ้าเป็นช่องถ้าเป็นทำธรรมดามันก็ไม่ใช่ช่อง
ขงจื๊ออีกแล้วดิ
ต้องแบบอีกแล้วดิ <laughs> เพื่อความให้มันตื่นเต้นขึ้นไปอีกเราก็เลยจะมาทำ mac and cheese ที่ทำมาจากนี่ชีโต๊ดเพราะว่าเราอะไปดูคลิปใน
ชีโต๊ด
TikTok
ดูยังต่ออีกแล้ว
แต่ inspiration
ใช่เราไปดูคลิป TikTok มาเขา
อ่า
อ่า
ทำเดี๋ยวขึ้นคลิปตรงนี้ปึ้ง
อ่า
นี่เขามีคลิปให้เราดูว่าทำไงยังไงยังไงมันจะออกมาอร่อยไหมต้องลองดู
ใช่
นะเป็น mac and cheese ที่ทำจากชีโต๊ดโอเคประมาณนี้แล้วกันเราจะมาทำ mac and cheese จากชีโต๊ดที่ไม่ใช่สปอนเซอร์สักบาทเดียว
Mac and cheese
เย้
เพลงอุ้ยวันนี้เข้าเร็วไปหมดแบบ
เอาช้าๆก็เลยอ่ะ
อ่ะหัวไหล่
กูเบื่อมุกนี้แล้วว่ะ
พอ ทำดีกว่าทำดีกว่าทำดีกว่า
เฮ้ยโอเคเริ่มยังไงจ๊ะกะโร
จุดไฟก่อน
จุดไฟจุดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า
ก่อนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า
ประมาณนี้
ใช่เขาร้องได้แค่นี้
ใช่
ใช่ร้องเออไม่เป็นขนาดเกลือยังฮิมาลายันแล้วขนาดฉันน่ะจะไม่รักเธอได้ยังไง
ใช่
เฮ้
นี่ขนาดชีส
ย ชีสยังมีรูแต่ถ้าเธอไม่อยากรู้ฉันก็มีใจ
เฮ้ยไม่รู้แหละของจอไว้ก่อน
ของจอง
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
อ่า
อ่า
ความหมายเป็นไงแล้วแต่
ใช่ครับ
เราจะใส่น้ำเข้าไปก่อนนะคะ
เอาแล้วใส่น้ำแล้วว้าวขั้นตอนแรกคือใส่น้ำตั้งกระทะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้มน้ำให้เดือดไหม
ได้
ให้เดือดก่อนแล้วเราค่อยใส่อะไรก็ว่ากันไปเฮ้ยอย่างมักกะโรนีเนี่ยมันอยู่นี่นะ
อ่ะ
แล้วมักกะโรนูนอ่ะ
อยู่นู่น
เฮ้ยถ้ามักกะโรนีอยู่นี่ถ้ามักกะโรนันน่ะอยู่ไหน
อยู่นั่น
เฮ้ยถ้ามักกะโรนีอยู่นี่แล้วมักกะโรนาวทำไง
เอาใส่น้ำต้มแล้วอ่ะอุ่นกินได้เลย
หนาวก็ห่มผ้าดิ
อ่ะหนาว
หนาวก็ใส่เสื้อ
ร้อนก็เป็นไข้
เมื่อเป็นหวัด
ต้องใส่ดามอนใส่ดามอน
เซตามอน เมื่อเป็นหวัดต้องเซตามอนเหรอ
เซตามอน
เซตามอนมอนมอนเซตามีมีมีเป็นแล้วมาเดินได้ใครชนะได้เป็นใจแอน
ใช่เหรอวะ
ไอชีพมันหลุดเฟรมมาเนี่ย
หลุดไม่หลุด
นี่ไม่หลุดจริงเหรอรู้มุมกล้องเหรอ
รู้มุมกล้อง
ถ้ากล้องมาทางขวา
เราก็ต้องหันหน้าไปทางขวา
นี่ถ้ากล้องมาทางซ้าย
หันหน้าไปทางซ้าย
นี่ถ้ากล้องมาตรง
เราก็มองกล้องตรงๆ
นี่
นี่มันยากไงวะ
ได้แล้วนะน้ำเดือดแล้ว
น้ำเดือดแล้วเทชีโต๊ะลงไป มันจะได้จริงเหรอวะ
มันต้องให้เละก่อนเลยอ่ะ
อ๋อเราไม่ต้องปรุงอะไรเลยใช่ป่ะมันจะเป็นรสชาติของนี้เลยใช่ป่ะ
ใช่มันจะออกชีๆอุ้ย
ยุงเยอะไงตอน
ตบมือชอบใจ
อ๋อ
ว่าทำไมของเล่นมันน้อยจังวะคลิปเนี้ย
นี่พอพูดถึงเรื่องชีนี่ไอ้นี่เลยมีเรื่องเล่าเลย
เฮ้ยเรื่องอะไรวะชีพ
แม่ชีก็มีแม่ชีคนหนึ่งแกอยู่วัดนี่แหละ แกไม่รู้เป็นอะไรร่างกายแม่งไม่โอเคเลยไปหาหมอไปหาหมอตรวจ
ขั้นเนื้อขั้นตัว
ใช่
ว่าไง
หมอก็ตรวจหาสาเหตุให้แม่ชีหมอก็ยังไม่รู้อีกว่าแม่ชีเป็นอะไร
อ๋อหาสาเหตุอยู่ว่าเป็นอะไรทำไมถึงขั้นเนื้อขั้นตัวอย่างนั้น
หมอบอกว่าเดี๋ยวคุณครับเดี๋ยวลองให้แม่ชีไปตรวจฉี่ดูนะก็เอากระปุกฉี่ไปให้ตรวจ
ลองตรวจฉี่ดู
แม่ชีเข้าไปห้องน้ำเลยก็ไปตรวจฉี่แต่แม่ชียันติดผิดไปอยู่ในห้องกับคนตรวจฉี่ตั้งครรภ์
เอา
เขาก็เลยหยิบผิดกระปุกเยี่ยวอ่ะ
หยิบกระปุกฉี่ผิดสลับกับคนท้อง
ใช่หยิบไปปุ๊บแล้วก็ไปให้หมอตรวจหมอก็บอกว่า แม่ชีครับแม่ชีตั้งครรภ์ได้3 เดือนแล้วนะ
เฮ้ยบ้าหรือเปล่า
แม่ชีก็พระกฐินตกกะละมังตั้งเด็ก
เฮ้ย
ตกใจไง
ตกใจจนอุทานคำนี้ออกมา
ใช่แม่ชีก็บอกเลย
ว่า
เอ้ยเทียนภาษาเขาไว้ใจไม่ได้นะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหหลอกเทียนภาษาซะแล้วไม่ชี
โหดมาก
แหม
มันเลิก ดูดิ
นี่น่ากิน
อุ้ย
อันนี้ใส่เข้าไปซองครึ่งเลยมันจะได้เข้มข้น
เอาอีกเอาเยอะๆเลยแหลมเต็มไปเลย
ใส่น้ำอีก
ไม่ต้องใส่น้ำมันจะเข้มข้น
ไม่เดี๋ยวอันนี้มันไม่สุกพออันนี้มันต้องต้มกับน้ำอย่างเงี้ยเสร็จแกะอันนี้ให้หน่อย
แกะไม่เป็นหรือไง
แกะเองก็ได้
คนชอบคอมเมนต์ว่ายิ่งแบบงานกลุ่มอีแหลมทำอยู่คนเดียวอยู่
แกะดีๆนะ
โอ้โหนี่สลัดมากกูแกะให้
ชีพดีมาก
มาเก็บดีวะเพื่อน
เดี๋ยวใส่อันนี้
เฮ้ยกูอยากเล่นอยู่พอดีเลยวะ
ใส่มักกะโรนีลงไป
มาเก็บดีวะเพื่อนชาย
ใส่ไปสอง
ตามก่อนเลย
นิดๆ
มา
ไม่มีสูตร
เสียเลยเนี่ยเสียเลย
กูเสียเลยอ่ะ
เฮ้ย
เอาดี
ไม่มี
เก่งนะเนี่ย
เขาเรียกว่าหมากเก็บแต่ว่าของเราคือหมากกะโรนี เฮ้ยก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วล่ะคนชอบคอมเมนต์ว่ายิ่งแบบงานกลุ่มอีแหลมทำอยู่คนเดียวเลย
อยู่คนเดียวกับตอนเย็นแล้วก็ไม่เห็นว่าจะต้องมีใครใครมาเคียงข้าง
ไอ้ที่เราไม่เล่นมุกนี้กันดีกว่าว่ะมุกไอ้นี่ที่เราเล่นกันตอนเด็กๆอ่ะ
อ๋อที่เล่นกันบ่อยๆอ่ะ
ที่เราเล่นกันแบบมันๆเลยอ่ะที่ตลกแบบที่ลุงข้างบ้านแกขำแล้วก็ไส้แตกออกมา ที่มึงเล่นน่ะที่มึงชอบเล่นตอนนั้นน่ะ
ไม่อยากพูดแล้วมันจะเล่นแล้วมันจะขำวะดิ
ที่ลุงเขาขำจนไส้แตกตายแล้วป้าเขาวิ่งมาเอาไส้กลับคืนที่เดิมอ่ะ
ยัดเลยใช่ไหม
ไอ้มุกอะไรนะมุกอะไรน่ะ
ไอ้เอาสบู่มาถือมือ
จริงมั้ยเนี่ย
จริงลุงจะแบบชักแล้วขำท้องแตกเลย
ตายฟรีจัดอ่ะ คนดูเขาชอบที่เราช็อตมุกเว้ยชีพ
ใช่
ใช่วันนี้เราก็เลยจะมาสอนช็อตมุกแบบช่องขงจื๊อมันช็อตยังไง
จัดไป
เด้งให้สุดตัวเลยสมมติเป็นมุกช็อตเอาสบู่มาถือหมีนั่นแหละนะแต่ว่าจะสอนวิธีการช็อต
ไหนยังไงมัน
เมื่อเช้าเข้าห้องน้ำไปเว้ย
ทำไมวะ
กูเอาสบู่มาถือหมี นี่เลย ลากนี้ขึ้นมาหยิบขึ้นมาแล้วก็
โอเคแค่นี้ต้องไม่เอกหรือไม่โทร
ไม่โทร
ไม่โทรนะ
ไล่จากเสียงสามัญมาก่อนแฮ่เข้าใจไหมแต่ว่ามันจะลากมาเหมือนเสียงเดียวกันมันจะเป็น
โอเค
วันนี้กูไปฟังเพลงมาตอนเช้าเว้ยที่มีนักร้องในดวงใจอยู่คนหนึ่งรู้ว่าเขาชื่อว่าอะไร
ไม่รู้
เฮ้ย ไวพบจะพืช ไวพัดเพื่อจะขึ้น ไวพืช ไวพดไปกันพัก ไวพดเพื่อจะพืช ไวพดเพื่อจะขึ้น ไวพดเพื่อจะคัด เหมือนของขึ้นไงเวน แล้วเราถึงไหนแล้วเนี่ย mac and cheese ของเรา
มันนุ่มแล้วแหละอันนี้ชิมว่านุ่มหรือยังเฉยๆนะ
แล้ว อาเซีย
เอาใส่แล้วนะคะ
เอา ร้อนโอ้ เราจะเอาใส่อันนี้ไปเพื่ออะไร
เอาไปอบ
ไปอบอีกรอบนึงให้เป็นแบบลาซานญ่าฟิวๆนั้น
ใช่ใช่
เรามาทำ mac and cheese แล้วต่อไปเป็นขั้นตอนการ
ใส่ชีส
นี่น่ากินนะเนี่ย
น่ากินผักค่ะน่ากินผัก เอาต่อไปจะเป็นขั้นตอนการอบ
ใช่
พออบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันของเราก็จะประมาณ10 กว่านาทีแต่ว่าของคนดูก็จะเป็นวิเดียว มาขอภาพแปลกๆหรือต้องแปลกกว่าเดิมหน่อยวะมันเหมือนเดิมมาทุกครั้งเลย
มันเหมือนเดิมมันไม่ฮา
โอ้ยมันบังคับเราให้ฮาว่ะชีพ3 2 1โอ้โหเป็นไงไปแบบใส่แล้วก็กลับมาแบบถอด
นานจัด
ถอดเสื้อนอนแล้วอะ โอเคมีคนเตรียมมุกมา
ซีน2ของจื้อกับนายเข็มเจียมแล้วก็มากรณีของเขา take 1 action
ต้องการแค่นี้ที่ไปเอามาคือต้องการแค่นี้เลย
อยากเล่น
อยากจะใช้ในชีวิตจริงบ้างอะไรอย่างนี้ โอเค mac and cheese เราก็เรียบร้อยแล้ว
อร่อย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 
ขอให้อร่อยขอให้อร่อยเพราะว่าเราไม่ได้ปรุงเพิ่มเลยนะบอกไว้ก่อนไอชีโต๊ะล้วนๆเกลือนิดนึงแล้วชีโต๊ะล้วนๆเลยมาครับมาลองชิมกันยืดไหมยืดว้าวโอ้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 ศิลปินผมยาวแ
ๆใส่เกลือเข้าไปนิดนึง
โอเคจิ้ม mac and cheese ที่ทำมาจากชีสโต๊สนะครับ3 2 1ไป
เอามาเฉย
เข้าเฉยคนเลือกอ่ะ เฮ้ยยิ้มอร่อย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  อร่อยอร่อยแบบว่ามันได้รสชาติชีสโต๊สแล้วก็ได้ความมันของมักกะโรนีแล้วก็ได้ชีสอีก perfect ขอบคุณ TikTok โอเค mac and cheese ที่ทำมาจากชีสโต๊สก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูในช่องของจื้อที่กินได้ สุดยอดหลังๆมานี่กินได้ตลอดเพราะว่าเรามา TikTok เสมอมา ขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนกันตลอดมา ยังไงไม่เคยพูดคำนี้มาก่อนใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ช่องของจื้อด้วยเสื้อเทพจ้าที่ของจื้อโตพร้อมส่งตลอดเวลามีลายใหม่ลายเก่าขึ้นมาตรงนี้ปึ๊บแล้วก็มี แก้วเยติมีไฟแช็กของจื้อแล้วก็มี TikTok ของขงจื๊อแล้วก็เป็นช่องทางส่วนตัวของพวกเราทั้งสามคน
แล้วก็มีช่อง YouTube Channel ชื่อจันจัน Channel
ช่องนี้เขาทำอาหารเหมือนกัน
ไม่ทำเขากินอย่างเดียว ขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูคลิปของจื้อแล้วกันตอนนี้ของจื้อขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ทุกคน ทุกคน ทำเลย
ตอนนี้ห้องของจื้อขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ทุกคน
เฮ้ยทำไมมันต่ำอ่ะ
ก็มึงแหลมแล้วกูต่ำ
มือเปลี่ยนโทนเสียง
โทนนะ
อร่อยไอเจมมาชิมดูดิ
เฮ้ยไปดูอันนู้นก่อน
เอาทุกคนนะครับดูไอเจมกินจนหมด
โอ้โห
ไอเจม กินจนหมดไปเลย
อร่อยจริง
อร่อย
โอ้ยน่ากินนะเนี่ย
กินเลยกินให้อร่อย
โอ้ย นี่นะครับทุกคน อะไรไม่รู้ชื่อเมนูจำไม่ได้อะ ถ่ายเมื่อกี้เอง อร่อย ไม่มีอะไรแค่นี้แค่ปิดคลิปเอง ฝากติดตามช่องแสนจัน Channel ด้วยครับ บ๊ายบาย
แม้ว่าฉันคนนี้เป็นได้แค่ตุ๊กตาเมื่อไรที่เธอต้องเจ็บช้ำเมื่อไรที่เธอต้องเสียน้ำตา โปรดเธอพูดออกมาได้โปรดเธอพูดออกมา